นี่นะคะถุงแมนดารินโอเรียนเต็ลนะคะ ที่ไปซื้อมาที่ช็อปเมื่อกี้นี้เนาะ ถุงยังดีเลย แล้วก็นี่ค่ะ มีใส่น้ำแข็งมาให้ด้วยนะ อ๋อ อันนี้ไงที่บอกว่าเป็นบัตร Gift Voucher นะคะของ SCB Private Banking SCB First เนาะบัตรของขวัญนะคะ ราคา 2,000 บาท เขาก็จะใส่มาให้แต่ว่าตัวบัตรแลกเป็นขนมไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะบอกว่าใช้ได้ที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้ที่ช็อปก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ butter croissant นะคะ 95 ถ้าไม่ได้กินที่ร้านก็จะไม่โดน service VAT เนาะ แล้วก็นี่อัลมอนด์ครัวซอง เราก็เลยเลือกซื้อกลับมากินที่บ้านดีกว่า เพราะว่าจะได้ขนมเยอะขึ้นด้วย อันนี้เป็น peach brioche นะคะ อันนี้ลูกแพรเดนิส ลูกแพร แล้วก็อันนี้นะเขาใส่น้ำแข็งแห้งมาให้ด้วยเนาะ มาการองทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูแล้วกันเนาะ อันนี้แค่แบบ สวยไฮโซมากมาย แง้มๆให้ดูสักครู่สักนิด เขาจะมีเป็นกล่องแบบโห ดูดีมากทุกคน สวยมาก สวยมากๆ ถามว่าจำรสชาติได้ไหมบอกเลยว่าจำไม่ได้ รู้แต่ว่าอันเนี้ย เป็นรสชาติแมนดารินอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนเป็น signature ของเขาหรือเปล่าไม่รู้เพราะเป็นชื่อโรงแรม เนี่ยก็เลยเอามา สองอัน สวยเนาะ อันนี้เท่าไหร่นะ1,500
60ชิ้นละ 70แต่ถ้าเป็นกล่องนี้เหลือ 65
พัน ชิ้นละ 70แต่ว่าถ้าซื้อแบบมันจะมียกชิ้นยกกล่องยังไงไม่รู้ว่าจะตกชิ้นละ75เออ
65
65 บาท อันนี้1,560กล่องหนึ่งโหอันนี้ถ้าไม่ได้ gift voucher ก็คงไม่ได้กินนะเนาะ อันนี้ก็น่ากินเป็นมัทฉะอะไรสักอย่าง แต่เอามาแค่อันเดียว <laughs> สวยมาก เดี๋ยวค่อยมาชิมกันวันหลังเนาะ โอเค อ่ะ รีวิวตอนกลางคืนหน่อยเนาะ เพราะว่าจะกินหนึ่งชิ้น อันนี้เป็น Danish pistachio นะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยิบให้ โอ้ย อุ้ยพิตาเออ มันแบบ มันกระเด้งออกไปอะ่ะ มันคือลูกแพร แล้วก็โรยถั่วพิตาชิโอ แล้วก็มีครีมพิตาชิโอข้างใน ชิ้นนี้135 บาทจ้า
อยากกิน
อ่ะ กินเลย เดี๋ยวแบ่งครึ่งนะ อ่ะ เออเออ อ่ะ ก็คือจะมีเป็นครีม หรือแม่ลืมถ่ายรูปเลยอะถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีโอ้ยไอ้ลูกแพรใหญ่มากเลยอะ แล้วก็มีเป็น Danish แล้วก็เป็นครีมพิตาชิโอเนาะ เนี่ย ประมาณอย่างนี้เนาะ อร่อยไหมน้องคิด อร่อย เป็นไรเนี่ยต้องจับมือแม่เลยแล้วทำไมตัวเองไม่จับอ่ะ แป้งมันเหมือนไม่สุกไหมอะทุกคนตรงเนี้ยมันด้านๆอะ หรือยังไงมีความคิดเห็นยังไงมันไม่ฟูอะ เนาะ แล้วก็ในงบ 2,000 นะคะที่เราได้ครัวซองมาทั้งหมด 24 ชิ้น 1,560 ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเดนิสพิตาชิโอเมื่อวานนี้เนอะ135 นะคะแล้วก็มาตัวนี้คือเป็นอุ้ยพีชบริออชนะคะ อุ้ย ตัวนี้เป็นพีชบริออชนะคะอยู่ที่110 บาทนะคะ พีชบริออช110 บาทเนอะชิ้นใหญ่มากๆเลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ plain ครัวซองนะคะเห็นเขาบอกกันว่าอร่อยมากตัวนี้95นะคะแล้วก็เป็นอัลมอนด์ตัวนี้อยู่ที่110 บาทเท่ากับตัว Danish peach นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะเมื่อวานนี้ตัวพิตาชิโออ่ะส่วนตัวคิดว่าข้างในอ่ะมันไม่น่าจะสุกนะคะเพราะว่า แป้งพายมันไม่ฟูเลยอ่ะเดี๋ยวลองผ่าตัวเดนิสดูนะถ้าเกิดว่าข้างในไม่สุกเหมือนกันมันก็อาจจะเป็นสูตรของเขาก็ได้ที่แบบเป็นแป้งพายเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้ inbox ไปถามของแมนดารินแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขายังไม่ตอบกลับมานะคะว่าเป็นเพราะอะไรหรือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเรามาผ่ากันดูเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ผ่าตัว brioche ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อ๋อ brioche เขาเป็นขนมปังนี่นามันไม่ได้เป็นแป้งพายเนอะ นี่เนี่ยค่ะก็ ฟูนุ่มดีนะคะ ก็ฟูๆนุ่มๆแต่ว่าตัวพีชเนี่ย ชิ้นใหญ่มากทุกคนเหมือนพายเมื่อวานไอตัวลูกแพรเมื่อวานแหละก็ใหญ่มากแล้วก็รสชาติก็แบบ เปรี้ยวอมหวานนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาผ่าครัวซองกันต่อเนาะ แบบ มันจะแฟบลงไปเนาะ โอเค ได้อยู่ ก็เป็นโพรง เพลนครัวซองก็เป็นโพรงสวยงามนะคะ น่าจะอร่อยมากๆเลยแหละยังไม่ได้กินข้าว <laughs> ก็เลย ชิมดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาชิมกัน มาลองชิมครัวซองอัลมอนด์กันนะคะ เมื่อกี้ผ่าครึ่งแล้วล่ะก็คือไส้ข้างในจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนมีอัลมอนด์อยู่ข้างในด้วยเป็นครีมอัลมอนด์ข้างใน แบบนี้นะคะ อันนี้แช่เย็นมาก่อนเนาะ แล้วก็ ไม่ได้อุ่น ทิ้งเอาไว้ข้างนอกให้มันเย็นเอง ก็ ไม่ได้หอมเนยมากขนาดนั้น จะไม่เหมือน ไม่หอมเนยอ่ะ ไม่ถึงขนาดแบบ ปะทะจมูกอะไรอย่างเงี้ย แต่กลิ่นยีสต์ไม่มีเลย แล้วก็ ข้างในเป็นโพรงสวยงามนะคะ รสชาติก็โอเค ไม่หวานมาก กินได้เรื่อยๆ กินกับชา กับ กาแฟกับอะไรอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆ ตัวครีมอัลมอนด์ข้างในก็ไม่ได้หวานมาก ให้ดู ไม่ได้เยอะเหมือนเจ้าอื่นๆ ครีมอัลมอนด์จะไม่ได้เยอะ ก็กินได้เรื่อยๆเลย ไม่หวานมาก แต่แป้งนุ่ม นุ่ม ใครที่ชอบนุ่มๆ ไม่กรอบ ก็น่าจะชอบตัวนี้ แป้งนุ่มมาก ต่อไป มาลองอะไรนะ บีออสใช่ไหม อันนี้ให้พ่อคิดไป เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งเพราะว่าเก็บเอาไว้ให้คีดด้วย ไม่รู้ว่าคีดจะกินไหม แต่ว่าก็ต้องเก็บไว้ก่อน อ๋อ ตัวขนมปังเป็นขนมปังบริออช กินตรงกลาง ผลไม้เขาดีอ่ะ เนาะ พีชวันนี้แล้วก็ พายเมื่อวาน อร่อย ฉ่ำๆเลย เนื้อชิ้นใหญ่ๆ นี่นะคะ ร่วง ส่วนตัว บีออส ก็ จะมีความหนักหนักหนัก ขนมปังจะหนักหนัก แล้วก็กลิ่นยีสต์จะมีกลิ่นยีสต์ อันนี้คิดว่าคีดไม่น่าชอบ ใช่ไหม ขนมปังมันหนัก มันจะหนักๆไม่นุ่มไม่เหมือนมะพายเมื่อวานพายเมื่อวานจะมีครีม พิสตาชิโอจะอร่อยกว่า ให้พ่อเลย
โอเค
ต่อไปครัวซองเนยสดที่เขาก็บอกกันว่าอร่อยนะจ๊ะ นี่โอ้แต่โพรงเขาสวยมากเลยนะ โพรงสวยงามมาก นุ่มมาก แป้งเขานุ่มมากจริงทุกคน เหมือนเดิม ถ้าได้ทานเนยเค็มหน่อยจะอร่อย <laughs> มันจะชุ่มๆแต่แป้งนุ่มมาก นั่นแหละ ต้องกินกับชา ให้มันรู้ว่านุ่มจริง ไม่ได้หอมเนยแบบจึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า นิ่มมากนุ่ม ส่วนตัวคิดว่า ชอบอัลมอนด์มากกว่าเพราะว่ามันจะมีตัวไส้อัลมอนด์ข้างในมันจะแบบให้รสชาติหน่อยอะไรเงี้ยตัว plain ก็จะแบบ สำหรับคนที่ชอบแบบ จืดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคงั้นเดี๋ยว ค่อยมารีวิวมาการองต่อไปนะจ๊ะ ทุกคนสวยมากๆพอมาถ่ายตอนเช้านะคะโอ้โหสีสวยมาก ตอนนี้ประเด็นคือไม่รู้เลยอะว่ามันรสชาติอะไรบ้างนะคะ <laughs> จำไม่ได้ ดูดี แต่จะบอกว่าอันนี้อร่อยมากก็อร่อยทุกอันแหละเนาะอันนี้เป็นเหมือนมะพร้าวนะคะข้างบนเป็นเหมือนแบบมะพร้าวเขาโรยมะพร้าวคั่วนะข้างในไส้ก็เหมือนแบบเป็นมะพร้าวคั่วด้วยเหมือนกันนะคะอันเนี้ยอร่อยหอมมะพร้าวมากๆเลยอะ หอม หวานน้อยด้วย อันนี้คือรสอะไรตะไคร้
ตะไคร้กับอะไรไม่รู้
ตะไคร้กับ <laughs> มันมีครีมเขียวๆข้างในด้วยเนาะ ใช่ไหมหันมาดูหน่อยสิ ไม่ต้อง เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรีตาเลือกไปเลยรสหนึ่งกินข้าวให้หมดก่อน
รีวิวตอนกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> แสงไม่มีถ่ายรูปไม่ได้ โอ้
ให้แม่
กินรสอะไรครับ
วานิลา
รสอะไรอะขอชิมหน่อยแม่ต้องชิมไม่งั้นแม่ไม่รู้
แม่ชิม
รถนน
รสนม โอ้โห รสนมเหรอ
รสวานิลา
อืมสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยอะ
ทั้งไส้ทั้งฟอง นี่รสวานิลา แม่ขอเป็น อันนี้ดีกว่า แมนดาริน อะไรสักอย่าง มีส้ม
แมนดารินและมะลิ
แมนดารินกับมะลิ
ต้มแมนดารินและมะลิ
ใช่ มีกลิ่นมะลิแล้วก็ มีรสของส้ม อร่อย
นี้ passion fruit
พาตั้งฟู
อ๋อไข่แห้งรส อันนี้พิสตาชิโอ พิสตาชิโอ โยเกิร์ตราสเบอร์รี่ อันนี้ white rose ป่ะ
มันหก
เป็นกลิ่นกุหลาบ อันนี้หอมมาก แล้วก็อันนี้ อะไรไม่รู้
ใช่ดอยดุยเซ่เดเซ่
เออ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ลองแบ่งหน่อยคนละครึ่ง
พอกินดอยดูเซ่เดเซ่ อ่านว่าดุยเซ่เดเลเซ่
<laughs> แต่มันหวานไปหน่อย กินได้ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย หวาน
เด็กกินได้สองอันเลยไหม
มันหวานไปนิดนึงนะคะ แต่กลิ่นรสชัดมาก แต่หวานไปหน่อย แม่ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เอา
พี่ต้องจับเบาๆ มันแตกเลย
อันนี้น่าจะเป็น
อ่ะขอแม่ชิมคำหนึ่ง
มันแตกแล้วกินเถอะ อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้โยเกิร์ตกับราสเบอร์รี่นะคะ
ครีมบลูเล่แอปริคอต
อันนี้มัน คือรสชาติโยโตะ
อันนี้ครีมแอปริคอต
กลิ่นโยเกิร์ตออกเลยอ่ะ อันนี้แอปริคอต
อันนี้ที่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง
เขาบอกว่าตัวนี้เหมือนเป็น signature เหมือนกันป่ะ
ข้าวหวานๆคล้ายๆคุกกี้เดนมาร์ก
แอปริคอตเหรอ ขายคุกกี้เด่นมาก อันนี้อร่อย น่วง เหมือนเป็นคาราเมลอ่ะอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ตัวนี้หวานน้อยสุดเลยตั้งแต่กินมา
เดนมาร์ก
ตัวดอยเมื่อกี้อร่อย อันนี้แอปริคอต
อยู่แล้วมั้ง
พอแล้วหวานจัด พอสองชิ้นพอลูก
ไม่หวาน พี่ตักไม่หวาน
แอปริคอตก็จะ ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆแล้วก็ กลิ่นชัดมาก เด็กจะกิน passion fruit นะคะนี่ ก็จะมีเหมือนเม็ด เสาวรสแปะอยู่เนาะ ขอแม่ชิมคำหนึ่ง เสาวรสเลย อ่ะปิดอันนี้ เดี๋ยวแม่เอาไปให้ตากับยายชิมแล้วนะ กลิ่นออกเสาวรสเลยจะบอกว่าของแมนดารินโอเรียนเต็ลอ่ะ กลิ่นรสมันชัดเจนมากนะคะแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันหวานหวานไปหน่อยถ้าเทียบกับดาราเทวีนะที่เคยซื้ออ่ะ ดาราเทวีจะหวานน้อยกว่าแล้วก็กินได้เรื่อยๆเลย ดาราเทวีก็กลิ่นรสชัดเจนเหมือนกัน แต่รสชาติก็จะแบบ ก็จะมีไม่ก็คือมีหลากหลายแต่ว่าของโอเรียนเต็ลอ่ะจะเป็นรสชาติเฉพาะ ที่แบบไม่คิดว่าเอามาผสมกันแล้วแบบจะอร่อยอ่ะอย่างไอที่เป็นตัวเนี้ยตะไคร้อ่ะ มีโพยด้วยจำรสไม่ได้ตัวที่เป็นมัทฉะตะไคร้และโรยงาตัวเนี้ย เนี่ยสีเขียวเนี่ยค่ะ ที่จะเพิ่ม กลิ่นตะไคร้ก็คือชัดเหมือนกัน เจ๋งดีอ่ะ โอเคเลยสมควรกับราคานะคะ
ตีโฟ
ว้าว เฮ้ยอันนี้ไหมอันนี้น่าจะเปรี้ยวๆป่ะ
ไปเอาพิตาชิโอเหรอ
พิตันชิโอ
เดี๋ยวต้องให้แม่ชิมด้วยนะ โอเคอ่ะแบ่งกันขอหน่อยโอเค อันนี้พิตาชิโอ เดี๋ยวแป๊บนึง
พิตา พิตาชิโอ
ก็เป็นกลิ่นถั่วเลย ทั้งครีมก็ พิสตาชิโอเนาะ แม่ลองอันนี้สิ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นรสส้มปะ
อืม
มีพ่นสีข้างบนด้วย
ไม่มีส้มมีแต่มะม่วงกับแอปริคอตที่สีคล้ายกันนะเนี่ย
อ๋อแอปริคอตกินไปแล้วอันนี้มะม่วงหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นมะม่วงลองเฮ้ยแต่มะม่วงสีมันต้องเดียวกันนะ
อืม
อะไร
ที่ได้ถาดุนจริงใช้
ไม่ใช่ ครีมบูเล่และแอปริคอตนะ
ไม่ใช่
ครีมข้างในมันจะสี
อืม สีส้ม
เขียวเขียว
ไม่ใช่สีเหลือง
เออ
เปรี้ยวๆด้วย
แต่ก็คล้ายมะม่วงมากกว่ามีรอยแดงๆขอบ
อืมใช่ ก็คือมะม่วง อืม
ๆคิดจะกินเปล่า
อืมใช่มะม่วง กลิ่นมะม่วงออกแล้ว
อันนี้ choco banana
โอ้ ไม่เอาเลยจ้ะ
มีช็อกโกแลต
อันนี้ choco banana
เจ้าบ้านนะ
อ่ะให้ขีด
อยากกินช็อกโกแลต
อ้าวอันนี้ช็อกโกแลต
จะเมาหรือไง
ชิต้าอยากกินช็อกโกแลต
อืม
อยากกินช็อกโกแลตอยู่ไม่ให้เลย
อืม ช็อกโกแลตอร่อย
อยากกินช็อกโกแลต
อืมโอเค อืม อ่อนๆหอมอ่อนๆ
อืมมะม่วง
อืมช็อกโกแลต
ใส่กลางวันจะเสร็จอีกตาล่างที่เหลือเนี่ย
หมดแล้ว อันนี้ choco banana พ่อก็กินไปสิ
ไม่กินไว้ให้ลูกตองวัน
อันนี้แม่ชิม choco banana
แม่กินแต่ช็อกโก้
อืมกลิ่นกล้วยออกเลย กัดปั๊บกลิ่นแบบ banana ออกเลยอ่ะ มีครีมช็อกโกแลตแล้วก็ครีมกล้วยสีเหลืองนะคะ มาส่งของนะคะส่งขนมเนาะ นี่นะคะที่เราเขียนอีเมลไปบอกนะคะว่า ไม่สุกนะคะแป้งด้านในไม่สุกเนอะวันนี้แมนดารินเขาก็เลย ส่งขนมมาให้ใหม่นะคะสุดยอดมากๆเลยเนาะความ loyalty เนาะ อันนี้รถเพิ่งไปนะคะเราก็เลยให้มาส่งบ้านยายเนาะ พอดีวันนี้เรามาบ้านยาย รู้สึกว่าเขาจะแถมมาให้อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะเมื่อกี้ตอนเซ็นรับของเป็น cinnamon นะ ได้เป็นตัว cinnamon raisin มานะคะ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะเป็น brioche peach ที่เราแกะกินไปนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้เอาตัวพิตาชิโอมาคืนให้นะเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าเขาก็เลยแบบไม่ได้เอาตัวที่มันไม่สุกเอามาคืนให้นะคะก็ตัว brioche peach ก็คือให้ยายไปกินแล้วเนาะเราเอา rum raisin มาเอ้ยเอา cinnamon มา